ค่ะ อัปเดตข่าวกันต่อเลยกับ Room Service News ในช่วงสุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วค่ะแน่นอนนะคะกระแสของ Ice Bucket Challenge ค่ะก็ยังคงแรงอยู่โดยเฉพาะนะคะโอ้โหเบื้องหลังของการประกาศรางวัล Emmy Awards เนี่ยก็มีการเล่นกันเช่นเดียวกันค่ะ กระแสนะคะของ Ice Bucket Challenge ค่ะยังมีคนดังแห่งฮอลลีวูดเนี่ยมากมายออกมารับคำท้ากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งระยะหลังนี้เนี่ยแต่ละคนก็เริ่มจะมีวิธีการรับคำท้าแบบแปลกๆใหม่ๆแตกต่างกันออกไปค่ะอย่างเช่นเซธเมเยอร์นะคะพิธีกรแห่งงานใหญ่ Primetime Emmy Awards ปี 2014 ที่เจ้าตัวเนี่ยนะคะขอรับคำท้าหลังจากเสร็จงานใหญ่ทั้งๆที่ยังไม่ทันได้ลงจากเวทีเลยด้วยซ้ำนะคะคลิปนี้ค่ะเซธเมเยอร์นะคะโพสต์ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าทันทีที่เขาเดินเข้ามาหลังเวทีก็รีบเลยค่ะถอดเสื้อผ้าออกนะคะแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยได้รับคำท้ามาจากเจสสิก้าบิลค่ะแล้วก็ขอท้าต่อไปที่วลาดิเมียร์ปูตินค่ะในคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นนะคะเหล่านักแสดงเรื่อง Breaking Bad ค่ะที่ได้รางวัลเนี่ยซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยมดีใจกันอยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
Jessica Biel, my cousin Ben Olsen, and I nominate Vladimir Putin. Than the water that most people
แล้วก็ส่วนคนดังอื่นๆนะคะก็ทยอยกันค่ะรับคำท้าอย่างต่อเนื่องแต่คนที่เด่นๆเนี่ยก็คงจะเห็นเป็นแมตต์เดมอนเองนะคะที่ยอมรับคำท้าแต่ขอใช้น้ำค่ะจากโถส้วมราดตัวเองนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดตั้งโครงการ water.org ค่ะที่รณรงค์เกี่ยวกับการจัดหาน้ำสะอาดและห้องน้ำให้กับประเทศที่กำลังขาดแคลนค่ะเลยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยประหยัดน้ำนะคะแล้วก็บอกว่าน้ำในโถส้วมเนี่ยที่ใช้กันอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ยยังสะอาดกว่าน้ำในบางประเทศเสียอีกนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเฮนรี่คาวิลค่ะแล้วก็เอมี่อดัมส์นะคะที่รับคำท้ากลางกองถ่ายหนังโดยเฉพาะคาวิลค่ะนั่นก็ยังสวมใส่ชุดซูเปอร์แมนอยู่ด้วย นี่ ก็ประสบความสำเร็จกันมากๆเลยนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะยอดบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรค ALS นะคะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยให้กับทางองค์กร ALS Association ในอเมริกาเนี่ยสูงถึง 88 ล้าน5แสนดอลลาร์แล้วนะคะก็เริ่มตั้งแต่นับโครงการมาวันที่ 29 กรกฎาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ เอาจริงๆนะคะชอบจริงๆเลยเวลาหนุ่มๆโดนน้ำแล้วเสื้อรัดๆเนี่ยกล้ามนี่โอ้โห
นี่ <laughs> โดยเฉพาะซูเปอร์แมนเมื่อสักครู่ใช่ไหม
เมื่อกี้นี่แทบจะสะอึกเลยทีเดียว
เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นผลดีเพราะว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยยอดบริจาคก็สูงมากๆและเห็นว่าสามารถไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ยให้ผู้ป่วยเอากลับบ้านไปได้ตั้งหลายเครื่อง
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีการพัฒนาเป็นแบบว่าหลายๆโครงการอีกเยอะแยะมากมายเลยด้วยค่ะ
นะคะ ค่ะตอนนี้ได้เวลาสรุปข่าวกันแล้วกับ Inside Roundup ค่ะ กลายเป็นโครงการลอยๆที่คนคอยอย่างมาริโอ เมาเลอร์เนี่ยไม่รู้จะได้ร่วมงานกันจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าล่าสุดนี้พระเอกพันล้านออกตัวว่าการร่วมงานกับประเทศจีนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วยังไม่มีความคืบหน้าใดๆยังไม่รู้ชื่อเรื่องยังไม่รู้รายชื่อผู้ร่วมแสดงจนทำให้ตอนนี้เนี่ยฝันดีกลายเป็นฝันค้างค่ะแถมข่าวลือที่บอกว่าจะได้ร่วมแสดงกับคริสอดีตสมาชิก EXO นั้นก็ยังไม่ confirm แต่สุดท้ายนะคะหนุ่มหน้าใสก็ย้ำว่าผลงานในไทยก็ยังมีอยู่ไม่ทิ้งช่วงให้คิดถึงหรอกค่ะ
ถ้าถามว่าอิจฉาไหมนะคะก็ตอบได้เลยค่ะว่ามากนะคะเมื่อมีภาพเซลฟี่ค่ะสุดใกล้ชิดกันระหว่างตินาค่ะกับซุปตาเกาหลีคิมอูบินหลังที่ทั้งคู่เนี่ยได้ร่วมงานกันนะคะในภาพยนตร์แดนมังกรค่ะเรื่อง We Are Young ที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปนะคะแถมงานนี้ค่ะสาวหล่อนะคะยังขอต่ออายุโกอินเตอร์ด้วยการเซ็นสัญญากลับประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่จะปล่อยผลงานเพลงนะคะในรูปแบบซิงเกิลเพลงภาษาจีนให้กับแฟนคลับเนี่ยได้ควักเงินซื้อกันเร็วๆนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
หนุ่มเกิ้ลคือคนไหนเนี่ยใครรู้เบาะแสต้องแจ้งด่วนนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาขโมยรักจากนางเอกหน้าสวยอย่างน้ำฝนพัชรินไปเรียบร้อยโดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยยังไม่ปริปากฝากโปรไฟล์ใดๆให้คนอื่นได้รู้บอกเพียงแต่ว่าวันเกิดฝ่ายชายที่เพิ่งผ่านมานั้นเธอทำเซอร์ไพรส์ด้วยการให้ของขวัญชิ้นพิเศษพ่วงคำหวานที่ขอรู้กันแค่2คนค่ะ
แกล้งทิ้งคำใบ้นะคะให้แฟนๆอินสตาแกรมเนี่ยได้ตามกันเล่นสำหรับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณค่ะนางฟ้านางสวรรค์นะคะที่ LA เลยเมื่อล่าสุดนะคะ True Inside เนี่ยจับสังเกตได้ว่าภาพใน Instagram ล่าสุดของเธอเนี่ยในรูปเกาะอกสีขาวกับแว่นกันแดดทรงเก๋ค่ะซึ่งประหลอดที่ฉาบอยู่เนี่ยได้สะท้อนรูปผู้ชายกล้ามใหญ่ที่ไม่มีใครรู้จักนะคะจนเริ่มมีแฟนคลับค่ะตั้งคำถามและอีกไม่นานนะคะเจนนี่เนี่ยก็ทิ้งทวนอัพภาพผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งเธอเนี่ยเอาขวดเนี่ยบังหน้าเหมือนตั้งใจงานนี้เห็นทีคนที่จะต้องมาตอบแทนก็คงหนีไม่พ้นนะคะกับแก๊งนางฟ้าที่จ่อคิวออกงานอีเวนต์อยู่ละค่ะ
ผลงานดีก็ยิ่งการันตีรายได้นะคะเรื่องนี้พิสูจน์แล้วเมื่อแอชตัน คุชเชอร์กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงหนุ่มแห่งวงการจอแก้วที่มีรายรับมากที่สุดในรอบปีและถือเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันแล้วด้วยจากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ค่ะโดยมียอดเงินรวมทั้งสิ้น 26 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 831 ล้าน4แสนบาทโดยรายได้ทั้งหมดจากค่าเหนื่อยในการแสดงซิทคอมยอดฮิตนะคะก็มาจากเรื่อง Two and a Half Men นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ
นี่คือข่าวทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องส่งท้ายด้วยแอปพลิเคชันดีๆนะคะกับ True Visions Anywhere นะคะ อย่าลืมว่าถ้าหากอยากอัปเดตข่าวบันเทิงของเราเนี่ยติดตามได้ตลอด 24 ชั่วโมง รวมไปถึงรายการดีๆ
ค่ะ
อื่นๆจาก True Visions นะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะคุณผู้ชมช่องทางล่าสุดกับ YouTube ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ search ได้เลยกับ True Inside Channel ไปอัปเดตนะคะข่าวบันเทิงย้อนหลังกันได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอีเมล Facebook แล้วก็ Instagram นะคะให้ทุกคนเนี่ยสามารถได้ติดตามแล้วก็ติชมเราได้ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ออมบุมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ